สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า Caterpillar D6R2XL ครับ อ้าว เรียกว่าพี่ๆทีมงานเขากลับ ลำปางไปแล้วนะแต่ว่ายังครับยังไม่เสร็จงาน เดี๋ยวมาดูงานดันดินครับ อันนี้น่าจะเป็นดันแบบดันเก็บงานแล้วนี่ โอ้ก็ถือว่าเขากองดินขึ้นได้สูงอยู่เหมือนกันนะในรถแทรกเตอร์ เสียงเครื่องยนต์นี่กระหึ่มดีครับกระหึ่มใช้ได้เลย สำหรับเจ้า D6R2XL โอ้พี่คนขับคุยโทรศัพท์5,000 กว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้อัดดินเข้าเป็นกองเป็นกองแน่นๆไปเลยครับอัดให้มันแน่นเลยนะ แต่ตรงนี้ต้องเอาแมคโครครับเอาแมคโครตัดหัวกอง เพราะว่าถ้าเอาแทรกเตอร์ขึ้นไปนี่ไม่ได้นะ เอาแทรกเตอร์ขึ้นไปนี่ก็น่า จะจมนะครับ ขนาดเสียงเดินเบาเนี่ยยังกระหึ่มนะคุณผู้ชมเจ้า D6R2 ครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมงานดัมนะครับของทีมงานหจก.ตี๋ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราเอา ตอนนี้ทยอยแจกสติ๊กเกอร์พี่ๆทีมงานไปหลายคันนะครับ ก็สอบถามกับป๋า ในทีมนี้นะครับที่แกขับดัมเสาอากาศนี่ แกก็บอกว่าชื่นชอบนะชื่นชอบที่ใช้ดัมเสาอากาศหรือว่าดัมเสาธงนะครับที่เขาเรียกกัน เพราะว่ามันขึ้นเร็วไม่ค่อยกินกำลังเครื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนรถแกก็ใช้เป็นดัมตะกแตนปกตินะครับ แกก็ไปจัดมือสองมาสักแสนกว่าบาทสักแสนกลางๆนะครับ ถ้าของใหม่เลยก็ประมาณ300,000มั้งไม่แน่ใจก็200,000กว่า ก็บอกว่าวิ่งเห็นนี่มันดัมเสาอากาศมันก็ดีมันก็ดัมง่ายนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนนะ ว่าจะเลือกใช้ดัมแบบไหน แต่ละดัมก็มีข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยต่างกันไป เจ้า D6R2XL เราก็ standby ครับ standby รอ standby รอดันขึ้นไปกองกันไว้ คันนี้ก็เนี่ยดำตะกแตน จริงๆก็อยากไปถ่ายใกล้ๆกว่านี้นะเดี๋ยว ให้รถแทรกเตอร์ดันดินก่อน เราต้องอยู่ไกลๆครับ <laughs> ที่มันแคบนะค่อนข้างที่จะเกะกะการทำงานของพี่ๆทีมงานเขา ครับ อ้าว สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ ยังไม่เห็นสติ๊กเกอร์นะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบต้นแบบก่อนละกันนะยังไม่ใช่แบบ จัดเต็มนะครับก็เป็นแบบที่เอาไว้ ให้พี่ๆ FC ก่อนนะครับที่ถามหากันนะครับนี่นะ ก็เป็นแบบเรียบง่ายก่อนครับแบบเรียบง่ายก่อนนะ มันก็ดูทรงแข็งแรงนะผมว่านะดัมเสาอากาศ ทีมงานตี๋ใหญ่ ตาจะเห็นไหมนี่ นี่ก็36อีกคันครับ กับดัมเสาอากาศนะ ดัมเสาอากาศเสาอากาศ สวัสดีครับ
สายก็หลุด สายอะไรเงี้ยสาย
ทีมนี้นี่ดินแห้งครับฝุ่นกระจายเลยวิ่งกัน
แล้วพี่วิ่งอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับผม
แล้วพี่วิ่งไหนเนี่ย
อ๋อไม่ได้วิ่งครับ
ถ่ายคลิปเดียว
ใช่ครับ
เฮ้ยมันล้าวคันนู้นมันล้าว
<laughs>
ก้าวมันล้าวพี่
เอา ทำงานแล้วครับเจ้าแคท D6R2XL ใบดันใหญ่ครับประมาณ5คิว 5.5 คิวนะ ปริมาณดินที่เขาสามารถอุ้มดินได้ โอ้ <laughs> เอา เจ้าวิกเตอร์ครับ26 เดี๋ยวหมดดัมก่อนเดี๋ยวก็น่าจะ เข้าไปถ่ายแท็กเตอร์ได้ พื้นที่ค่อนข้างแคบครับคุณผู้ชมครับต้องขออภัยกันด้วย อ่ะ ดำน่าจะมากันเรื่อยๆครับต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในดีกว่า <laughs> จะได้เห็นงานดันของเขาด้วย โอ้ แต่ก่อนที่เรามาถ่ายนู่นครับอยู่ไกลๆนู่นข้างในนะหลังแท้งน้ำ เอาครับผู้ชมครับคลิปนี้เราก็เดินทางกันมาหลายนาทีแล้วรับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first แล้วว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Caterpillar D6R2XL แล้วก็ พี่ๆทีมงานดัมทีมงานหจก.ตี๋ใหญ่นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาละครับ ทีมนี้นี่เป็นทีมสายแบกตัวจริงเลยครับ ใช้เครื่อง36กันทั้งทีม ไม่ใช่สิ36 38แล้วก็26ครับแต่ว่าไม่มีแป้นเขาเรียกว่าแป้นติดลูกนะ แป้นต่อลูกครับไม่มี ปกติก็จัดกันเต็มกล่องวิ่งกันในเหมืองแม่มอครับทีมนี้นะ โอ้ <laughs> ล้นจอนะครับ เราไม่มี ultra wide เส้นหลังสุดก็ว่าเป็นดอกตะกุย อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ นี่เห็นไหมมันขึ้นเร็วลงเร็วนะผมว่านะเสาอากาศ